ศูนย์การเรียนรู้หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์โรงเรียนสา โรงเรียนสาได้นำเอาการเรียนการสอนโดยใช้นวัตกรรม หุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์มาช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้แบบ Active Learning และมีการพัฒนาหลักสูตรหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์เพื่อท้องถิ่นจังหวัดน่าน ซึ่งนำเอากระบวนการใช้นวัตกรรมหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ในการเรียนการสอน มาช่วยสร้างประสบการณ์การเรียนรู้แบบ Active Learning ให้แก่ผู้เรียนได้มีโอกาสเรียนรู้อย่างเต็มที่ โดยมีลักษณะการเรียนที่ผู้เรียนเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ หรือสร้างสรรค์โปรแกรมเพื่อแก้ปัญหาต่างๆ หุ่นยนต์สามารถใช้ในการเรียนการสอนได้ในหลายวิชา เช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาต่างประเทศ หรือในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการคิดสร้างสรรค์และการแก้ปัญหา เช่น การเขียนโปรแกรม การออกแบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นต้น นักเรียนสามารถเรียนรู้จากการทดลองและการสร้างสรรค์ด้วยตนเองได้ โดยการใช้หุ่นยนต์ในกิจกรรมการเรียนรู้ นักเรียนจะต้องเอาใจใส่ในการวางแผน ออกแบบ และสร้างสรรค์หุ่นยนต์ขึ้นมาเอง ซึ่งการทำแบบนี้จะช่วยส่งเสริมการคิดวิพากษ์และความคิดสร้างสรรค์ของนักเรียนให้เติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีคุณภาพ นอกจากนี้กิจกรรมหุ่นยนต์ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจและสนับสนุนให้นักเรียนเรียนรู้อย่างน่าสนใจและมีความสุขมากขึ้น การทำงานเป็นทีมและแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการสร้างหุ่นยนต์ ยังส่งเสริมทักษะการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร และความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นสำหรับการประกอบอาชีพในอนาคตค่ะ การพัฒนาหลักสูตรหุ่นยนต์ในระดับท้องถิ่น โรงเรียนสาได้พัฒนาหลักสูตรเพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนและประเทศ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะของผู้เรียนในระดับความยากง่าย ด้วยการสร้างซอฟต์แวร์และหุ่นยนต์ฮาร์ดแวร์ที่รองรับการสร้างผลิตภัณฑ์ เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จะเพิ่มพูนทักษะความสามารถในการทำงานกลุ่ม รวมถึงการพัฒนาความเชี่ยวชาญในการวางแผน การจัดการทรัพยากร และการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ การพัฒนาหลักสูตรนี้สามารถทำได้ด้วยความร่วมมือของชุมชนและสถานศึกษา โดยเน้นความเป็นมาตรฐานของผลิตภัณฑ์และสินค้าในชุมชน เพื่อให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป นอกจากนี้การพัฒนาหลักสูตรหุ่นยนต์ยังเป็นเหตุผลในการสร้างงานใหม่ๆ และเพิ่มเติมการเรียนรู้ที่หลากหลายในชุมชนและบริเวณใกล้เคียง จนส่งผลให้โรงเรียนสาได้รับรางวัลต่างๆ ที่หลากหลายในกิจกรรมหุ่นยนต์ทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ อาทิเช่น รายการแข่งขันระดับนานาชาติ International Robot Olympiad 2022 ณ เทศบาลนครภูเก็ต ระหว่างวันที่ 12-16 มกราคม 2566 รางวัลระดับเหรียญเงิน Silver รายการ FPV Racing Simulator Challenge รางวัลระดับ Technical รายการ Robot in Movie Challenge และรางวัลระดับ Performance Award รายการ Robot Gathering Challenge ผลการแข่งขัน RCEB ภูเก็ต 2022 Robot Sport Challenge 23 รางวัลชนะเลิศการแข่งขันกิจกรรม หุ่นยนต์โยนของ Robot Killing Race ระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันกิจกรรมหุ่นยนต์ปีนหน้าผา ระดับชั้นมัธยมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 การแข่งขันกิจกรรม Motor Sport Line Following RED รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 4 การแข่งขันกิจกรรมหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่ากรรเชียง ระดับชั้นมัธยมศึกษา และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันกิจกรรมหุ่นยนต์ตีกอล์ฟระดับชั้นมัธยมศึกษา และจากความสามารถของนักเรียนกับการพัฒนาหลักสูตรหุ่นยนต์ในสถานศึกษาของโรงเรียนสาแห่งนี้ เป็นผลให้โรงเรียนสาได้รับการยอมรับให้จัดการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับนานาชาติ เพื่อคัดเลือกตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันรายการ IRO 2022 ซึ่งได้รับสิทธิ์ในการจัดการแข่งขันสาแกลโรบอติก 2021 ณ โรงเรียนสาจังหวัดน่าน โดยมีทีมและจำนวนผู้เข้าแข่งขันจำนวน 700 คนจาก 7 ประเทศ ทำให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับนานาชาติว่า ศูนย์หุ่นยนต์โรงเรียนสา มีศักยภาพในการพัฒนางานด้านหุ่นยนต์ที่ทัดเทียมกับสถาบันจากประเทศอื่น ๆ นักเรียนโรงเรียนสาสามารถใช้ปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence ช่วยสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาชุมชนและท้องถิ่นที่หลากหลายประเภท จนเป็นที่ยอมรับและนำไปเสนอผลงานในระดับชาติ ตัวอย่างเช่น การจัดแสดงเสนอผลงานของบุคลากรทางการศึกษา ในงานประชุมวิชาการระดับชาติสวนดุสิต 2023 ครั้งที่ 5 นวัตกรรมและปัญญาประดิษฐ์เพื่อการศึกษาในยุคดิจิทัล โดยได้นำเสนอผลงานในหัวข้อ โครงงานจำแนกสมุนไพรเจ้ากรมเป๋อด้วยปัญญาประดิษฐ์ได้รับรางวัลเบส และโครงงานการใช้ AI ในการจำแนกเห็ดพิษ ได้รับรางวัลเบสในรายการเดียวกันนี้ด้วย ผลงานของโรงเรียนสาจึงเป็นที่ยอมรับในระดับชาติ ในหัวข้อปัญญาประดิษฐ์นี้เป็นอย่างมาก ส่งผลให้การพัฒนาการเรียนการสอนของศูนย์หุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์โรงเรียนสา ได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพให้กับผู้เรียน จนเป็นที่สำเร็จและภาคภูมิใจตลอดมา